โอ้โห ข่าวนี้ร้อนแรงสุดๆ จากจันทบุรีครับคุณผู้ชม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ร้อยตชดหนึ่งหนึ่งหก ของเราไม่ได้อยู่เฉยครับ สนธิกำลังกับหน่วยพยัคฆ์ภัย ปทส สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เก้า และหน่วยป้องกันรักษาป่า รวมพลังลุยตรวจพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ผลคือ เจอของจริงครับ พบพื้นที่ถูกบุกรุกกว่า สิบสาม ไร่ หนึ่ง งาน แปด ตารางวา ทั้งที่ตรงนั้นยังเป็นป่าหนาทึบในภาพถ่ายทางอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ตอนนี้กลับถูกแผ้วถางสะโล่ง เบื้องต้นสงสัยว่าอาจมีคนในโครงการคทช ซึ่งเป็นโครงการจัดที่ดินทำกินของรัฐบาล เข้าไปเกี่ยวข้องกับการรุกป่าเพิ่มเติม งานนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ เพราะอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายทั้งพรบป่าสงวนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด และพรบป่าไม้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โทษจำคุกทั้งบวกทั้งปรับแน่นอนครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งประเมินความเสียหายของรัฐ เตรียมส่งหลักฐานให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีถึงที่สุด คุณผู้ชมครับ ป่าไม้ของเรามีค่าเหลือเกิน การบุกรุกไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ ถ้าเห็นอะไรผิดปกติ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยเพื่ออนาคตของลูกหลานเราทุกคน แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับการรุกป่าภายใต้ชื่อโครงการที่ควรช่วยประชาชน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ยี่สิบแปด เอช บี News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ